อ้าว ไม่ยัง ไม่ยังโอ้ย
โอ้เบาๆนะเบาๆลูกพี่
โอ้ย
มันก็หอนแห้งเสียเจ้าใช้มือเจ้าก้อนเม็ดก้อนใช้เจ้าของก้อนเออคุณน่ะ
เอา เอาเดี๋ยวมาหดกับ
โอ้ย
กับโคโคปุ๊บป่วยแล้ว
เบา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  โอ้ย สวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อัปเดตเมื่อนี้คือ เมื่อคืนนี่นอนบ่ได้ปวดแห้งบวมเบิดขึ้นเลยนะครับพี่น้องครับขามันไข่ครับนี่ครับ มันไข่ขึ้นแห้งครับ มันไข่ขึ้นแห้ง นะครับขามันไข่ขึ้นแห้ง แล้ว
โอ้
เอียงขางบ่ได้
เรียกอะไร
ล่มครับ
ได้บ่ล่ะ
แล้ว คนเป็นคนเดียวนี่แล้วคนเป็นคนเดียวนี่แล้วคนเป็นคนเดียวนี่แล้ว บอกเรามาได้ใส่เรากูก็บอกมึงโดนอ่ะเรา
สร้างทำเนาะบักกันเลย
มันว่าเสียงานซะบอก
ที่แม่นมั้
แม่ละพ่อ
ไม่ได้กล้าถามไปหลายว่าผมว่าเป็นคนเดียวกูนี่แล้วว่าสิเนาะ
โอ้ย
ไอ้ตอบผิดที่บอก
ฮะก็ตอบถืออยู่
มันเป็นสามคนอะไรกันเป็นสามคนอะไรสิแต่ว่ามันเป็นคนเดียวแต่ว่าเป็นคนเดียว
แม่ สามคน
เออ รายงานอาการต่อไปไป
ห้าคือเกาแม่มึงให้เพียวเอ้ยมึงเนี่ยเนาะ
พ่อเอาพ่อแล่ได้พ่อแล่แล่มึงเนี่ย
แลนพร้อมตี
เอา
เนี้ยก็โก้อยู่
แต่กูย่างกูกับเบาหวานขึ้นไปแห้งแล้ว
พ่อ
ก็มาไอ้นี่ดีเนี่ย
ทีนี้ท่าน
ดีบ่ วันตอบ
เหตุการณ์เรื่องพี่น้องครับประมาณหกทุ่มผมไปอันภารกิจเนาะ นั่งเหรียญอยู่ขโมนั่งคนละคนอ้วนนั่งกับพื้นเนาะพอนั่งกับพื้นปุ๊บโอ้ยเนี่ยพอนั่งกับพื้นปุ๊บมันนี่ลุกขึ้นมันเพิ่น ยืนขึ้นนะพี่น้องตอนนั่งก็ยังเลือดเลือดเลือดพอแรงนี่แหละพอลุกขึ้นปุ๊บเพิ่นยิ่งสิแหละล้มลงเลย ขาอ่อน ข้างซ้ายนี่กล้ามเนื้อฉีกครับเมื่อเอ็กซเรย์ดูแล้วหมอว่าไม่เป็นไรนะครับ กระดูกปกติแต่กล้ามเนื้อ มีผลกระทบกับกล้ามเนื้อหน่อยนะครับบอกว่ามันฉีกมันขาด แต่ก็บ่ถึงว่าแห้งครับแต่ก็ ไอยามากินครับพี่น้อง นะครับ สู้ต่อไปครับ เดี๋ยวเมื่อไหร่ แลนไหนพี่น้อง ผมจะแลนให้พี่น้องมึง
อื้อหือ
พี่น้องถามว่าเส้นเอวคือบ่ลดน้ำหนักเนี่ย
อืม
อยากลดได้เลยพี่น้องมันบ่อยากลดแน่นอนอยากลดอีหลีครับแต่ไม่ใช่ลดไหนครับอีกประการหนึ่งด้วยความ ให้กับเขาได้อาจารย์ป๋องเนาะถ่ายคลิปกินกับเขากินอย่างเดียวพี่น้อง
เนี่ยครับ
แล้วครับกินจะเบิดกับผม
และอีกอย่างและอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมกรรมพันธุ์น้ำพี่น้องเห็นพญางาบ่ พญางาใหญ่สนิทพอพญางาใหญ่กว่านี้อีกพี่น้อง
เอ่อฮะอี
พญาจักรน่ะใหญ่กว่านี้อีก
พ่อ
เอ่อ
ใหญ่กว่าพญางาอีก
พ่อคือพี่บอกพ่อ
เขาก็เลยถามพ่อพ่อว่าเป็นกรรมพันธุ์ตัวละ
อ๋อ
แต่ว่าน้องสาวเขาคือจอยเลยมันคือว่าแล้วมันสแต็กว่าแสบ
แม่
เขาจะแทกแสบ
มัน มือตายพากันกินเหล้าดมเอาเนาะ
แม่พ่อพ่อ
บางรายจะกินหลายเด้อ
บ่พ่อนั่นโดนนี่สิแตกพ่อ
ใครที่แตก
พ่อเขาบีแล้วก็จะคง
พวกแม่มึง
โอ้ยเออถือกันพ่อเอ้ย
เอาผักกะหมามาอย่างไรจ้ะคือเอามาอย่างผักกะหมา
ฮะ
ผักกะหมา
บอกเข้ามา
เออ
เอ้าไอ้เห็นผู้เฒ่าเคยว่าบ่
ไม่ยัง
ไอ้เจ็บแขนเขายังเอาแขนถูกจ้องใส่ข้อเนาะเฮ็ดจังซี่
เออ
ไปไอ้เจ็บขาก็ดิจ้องขาใส่ข้อแล้ว
เป็นบ้าบ่
บอ
เอาก็ไม่นตัว
จะไปย่างอะไรจังไหน
พ่อ
แต่ แต่แขนก็ยังผูกจะจ้องเลยเนาะ
พ่อ พ่อ
เอาเอา
พ่อ
แขนมันก็จังสี่แล้วแขน
จับ
ย่าถูกตาพ่อย่า
เออ
มันปวดขามันสิจังสี่จะบอก
ถูก
ฮะ
อ้าว
เอา
มันสิไปได้
เอาผู้เฒ่าผู้พาวาเนาะ
โอ้ยเขาพี่บ่าวแล้วนั่น
พ่อพ่อ พ่อพ่อย่าถูก ย่าย่าย่าถูกพ่อ
เออ ได้แต่ว่าดึกขึ้นอย่างแต่ตอนนี้อาการไข้นั่นเลยพี่น้อง
อืม
ครับผม ที่จริงเพิ่นก็บอกอยู่น้องนุ่งหมอเพิ่นก็บอกว่าอย่าลงน้ำหนักมากนะ
ครับ
เพราะได้จวดเพราะได้ไปเจ็บหลาย
อุ้ย
ไปรูปประคบรูปประคบพอแล้วไป
คาดว่าจะฮอดนะครับ
ฮะ
เตรียมไว้แล้วนายจะฮอดนะครับ
มีกำลังพอเนี่ย
มาหาแม่พ่อ
ไปพาไอ้ไปประคบเลย
ครับ
คอยแพ้จาน พี่น้องก็เบิ้งครับพี่น้องครับเป็นใครครับ อืม ไม่ค่อยจ้าไม่ค่อย ยังหรอ
เหงาอยู่คนเดียว
ไม่ยัง ไม่ยังโอ้ย
โอ้เบาๆนะเบาๆลูกพี่
โอ้ย
มันก็หอนแห้งเสียเจ้าใช้มือเจ้าก้อนเม็ดก้อนใช้เจ้าของก้อนเออคุณน่ะ
เอา เอาเดี๋ยวมาหอดกับ
โอ้ย
กับโคโคปุ๊บป่วยแล้ว
เบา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 
เอา
อ้าอ้าโอ้ย
เอาอยู่แล้ว
ไอ้ปอบมึง
จะจะคอยแล้วได้คอยแล้ว
จับจับอ้า
เอาก็โอ้ยอดเอาเนี้ยไงล่ะ ไงไม่อดเอา
ขึ้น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 จะแช่โดดโอ้ โอ้ยจะแช่โดดจะปุ๊บขึ้นปั๊บโดดเออขึ้นขึ้นขึ้นจะแช่โดดขึ้นขึ้นระเบาหวานกูขึ้นแล้ว
มาขึ้นแล้วโอ้ย
เบา
มาไม่เอานี่ขึ้นขึ้นขึ้นมาโอ้ย
เบาหวานกูขึ้นแล้ว เจ็บละเจ็บเจ็บ ช่วงล่างพังพี่น้องจะได้เปลี่ยนโซ่กับแหนบไหม
มันมันเป็นรถมันเป็นรถ
ว้าว
คนคนคนนี่
มึงละอาจจะเจ็บเจ็บละเจ็บเจ็บ
ย่านร้อนมาร้อน
อ้า
โอ้ย
ห่วย
เฮ็ดเอง
เอาขึ้นได้ไหมยังไงนี่
เฮ็ดเองเฮ็ดเองเฮ็ดเองว่ะโอ้ย โอ้ย
เย็นแล้ว
เห็นแต่พวกไม่ครับ
เพราะว่ามันเห็นยังเรื่อยเนาะ
เห็นแล้วลงจุ่มน้ำห้อนแล้วไม่ยัง
เก่า
เอาผ่าออกได้เฮีย เอาเส้นผ่าน้ำบ่ได้เลย โอ้โหเออ
หูจะคล้องหูจะคล้อง
ขอบคุณหลายอาจารย์เด้อ
ครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่น้องครับกะบ่เคยอยากเป็นหรอกพี่น้อง
เนี่ยครับ
อ้วนแห้งพี่น้องพวกที่มีสมุนไพรดีๆ
อืมน้ำ
ที่สามารถเฮ็ดผมก็จะปองลดน้ำหนักได้ก็พอพี่น้องได้พี่น้องส่งมาได้พี่น้องเด้อ
นำเสนอมาครับ
นำเสนอไปนะครับประทานใหม่นะครับผม
ไม่ไหวกันนี่
หันคอยจ้อยนี่ก็สิรออยู่ก็จะว่า
โอ้ย
โอ้ย
และเขียวเอ้ยอยู่ใส่นอนอ
อยู่ของแก
ไอ้ไอ้ มันสิจอยอยู่บ่
ฮะ
มันสิจอยอยู่บ่
เอาเป็น
มื้อไหนก็เฮ็ดแต่คลิปกับเขาให้เขาเบิ่ง
แม่นบ่
เออกินแซ่บเสียบแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
แม่น
แม่นบ่
แต่ละมื้อมันก็สิจอยไปหน้าบ่
พี่น้องที่เพื่อนไพ่กับทรงไม่กินน้ำได้พี่น้องเด้อเออ
อืม
เพื่อมันได้จอยน้ำเพลิน
ครับ
ตอนนี้ร้อยสักเจ็ดตอนนี้
อ๋อ
เราได้แปดสิบเนี่ยห่วย
โอ้
ไปหารับงานล่ำสิ่งหมดแล้ว
ร้อย โอ้ยร้อยเจ็ดลดลงแปดสิบ
อันนี้เคยประสานตาย โอ้ย
เอาหอนแล้ว
ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาพึ่งไปเชียงใหม่ ตกมาหอดของไทยฟ้าเป็นสีอึมครึมหัวใจอ้าง
มันหยังล่ะ
โอ้ย ว่างแต่แฟนเอ้ยว่างแต่แฟน
โอ้ย
เออเออห้ามจับมันมันเจ็บ
เอา
มันมันล่ำนี่กูเออนี่กูเอออยู่นี่
มันมันเออกวนละบ่บ่
บอกเออมันเจ็บนี่
โอ้ยมันเออเออ
เออห่วงแต่แฟนเอ้
ไอ้กวนละมันยังไม่ได้เออวะ
ยห่วง
โอ้ยกะทีนวดประคบหาย
มัน โอ้ยเจ็บ
มันฮอน
มาต่ำมึง
มันฮอน
เฮ้ย
โอ้ย
พ่อนมาใส่เขาบอกว่าเขาพอดสมองอีพอ
เอาเอายังวะ
ห่วงแต่แฟนเอ้ย
โอ้ย
ห่วงแต่
ยังหัวที่ไหน
ใจ นะ
มันจะประคบอยู่
เออนี่ล่ะปอมเอ้ย
เออ
ค่อยแควเด้อล่ะ
ก็คอยอยู่
อายขอบันทะนอมบาทีค่อยๆเฮ็ดให้จังสีนางนี่มันเจ็บใต้
โอ้ยโอ้ย
เบาละเบาเบา
กระเป๋าเดี๋ยวมันสิเศร้าหอนตัวนี้
โอ้ย ห่วงบทจบคำก่อนแล้วเผื่อไหม โอ้ย ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาพึ่งไปเสียงเออเรียมเย็นละไปเสียงไม่ ตกมาหอดของไฟ ฟ้าเป็นสีอึมครึมหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟนเออ
โอ้ย
ห่วงแต่แฟน นะ
โอ้ยเสียเลือด
เอาละเอาละบอกก่อนบอกก่อนบอกก่อนละบอกก่อน
เอาเอาลงหนึ่งไม่ครับ
เฮ้ยเมื่อย
อ๋อ ฮับต้องประคบไปอีกสามสี่มื้อเมื่อการต่อไป
ฮะ แม่นบ่
แม่นเรื่อยๆ
เออ
เฮ็ดเช้าเลี้ยงเช้าเลี้ยง
ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับจากสิ่งเมื่อไรที่กับเขาพี่น้องเบิ้ง
แม่นครับ
เอาถ้ากับเขากันทีละย่างพี่น้องเบิ้งสิละ
แม่น
เอาชีวิตประจำวันพี่น้องเบิ้งนี่ละ
เอามาประคบไปยังให้กัน
เออ
รักษาไปเรื่อยๆ
โปรแกรมพูดทางเบอร์เข้ามาจากไหน หายจะไปเนาะ
เออหายดีซะก่อน
เอางี้กันพูดทุกคนอย่าเพิ่งเดินทางเราลงไปพี่จอนนี่ก่อน
หายแม่ครับ
เพราะว่าสิริอัดเพลงกับพี่จอนนี่พี่น้องครับซื้อว่าเพลงขาดสีได้ห่วมพี่สั่งมา มาอยู่เมืองกรุงทิ้งท้องทุ่งอีสานบ้านนาขายแรงเพื่อเลี้ยงชีวาเป็นพ่อค้าขายตำมาคุง ลาบก็น้ำยศจะคอย ลาบก้อยซอยคมอยู่สีลมกำลังสีลุงมาเจอสาววังสะพุงขายข้อหมูย่างอยู่ข้างข้างกัน ความฝันสองเฮาคอยกับเจ้านายังอยู่ในคัน เสียแรงสร้างตัวสู้งานให้เดียวก็หลังเดียวกันหน่อยหวังเป็นทางผ่านถึงวันมั่งมีแต่บุญบ่สมเทศบาลเพิ่นมาอะไรที่ บ่ให้มาขายอยู่นี่เห็นน้องห้องไห้อายกันอุตนสิเฮ็ดจังได้ง่ายไปมองไม่สะท้อน้องลา
โอ้ย
ทำเลอายสิไปหาเสียงอีลาให้ได้เด้ออาย ห้องมาน้ำลังน้ำตาพังบ่มีมองขายทำเลอยู่สะพานควายเพิ่นแบ่งให้ที่ไม่ลองหนึ่งว่าสิให้เจ้า อายสิหาทำเลที่ใหม่ น้องลามาดึงแขนไว้ ข้านำกันสนอน้องว่าแม่ค้าหมูย่างกับอายสร้างก้อยของบ้านป่าสองเฮามาช่วยกันหาไปกลับบ้านนา ไปสมมา ผู้เฒ่า ผลงานเพลงขาดสีได้ห่วงพี่น้องครับแต่พ่อเศร้าเมืองเลยสว่างซับปูงข่ายหมูยักษ์ข้างๆกันนะเข้ามาได้ที่ ทีนี้ประเทศที่บางใหม่มาผู้สร้างว่าค่ายนำกันไอ้เฮาฮะ ก็เลยเป็นเพลงพี่น้องครับขาดสีความจากไอ้ไส้นะครับชัยวุฒิเวียงวิเศษ ไอ้หักทั้งผลเลยสารข้างผลครับผมเออจะบอกจะละนี่ข้างในว้ายพี่พ่อเอ้ย
บ่ต้องไงได้
ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่น้องนะครับพี่น้องเด้อขอบคุณหลายครับเดี๋ยวหายดีหายสวงเดี๋ยวจังสิมาเห็นกับเขาสุนัขกินนะพี่น้องเนาะมาว่ากันนะพี่น้องเนาะอยู่ดีสบายผมก็ได้สบายดีเจ้า
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่อยๆบอกแล้วค่อยๆค่อยๆจำเราอ้าวค่อยค่อยๆจำค่อยๆจำค่อยๆจำค่อยๆอีหาหีหมอยก็บอกให้นั่งหลับจำค่อยๆศูนย์
เอากับค่อยแล้ว มันเกี่ยวยังกับหมอนั่นเว้ย
จำค่อยๆจำค่อยๆจำค่อยๆมันอีหาเก็บตีนมึงพอมึงตายแล้วต้องจากกูโอ้ย ยังบ้าจี้อยู่ สบายดีพี่น้องครับ
สวัสดีครับ